เคยสังเกตไหมครับว่าในวงการเพลงเนี่ย มันจะมี moment ที่อยู่ดีๆ ก็มีศิลปินคนหนึ่งพุ่งขึ้นมา ชนิดที่ว่าเบรกไม่อยู่เลย เป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนต้องหันมามอง
ใช่ค่ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาบรรจบกันพอดี ทั้งตัวศิลปิน ผลงาน แล้วก็จังหวะเวลา
ซึ่งดูเหมือนว่า ณ วินาทีนี้เลยนะครับ วันที่ 11 ธันวาคม 2025 พลังงานที่ว่ากำลังมารวมศูนย์อยู่ที่ศิลปินดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงคนหนึ่ง ต้นข้าวสุปรียา
อ๋อ ได้ยินชื่อนี้บ่อยมากช่วงนี้
ใช่ครับ เพราะเรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เป็นคลิปจากช่อง YouTube บ่าวโจ้ดีไซน์ที่ประกาศกร้าวเลยนะว่า เธอได้ก้าวขึ้นเป็นดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงผู้ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งแห่งปีไปเรียบร้อยแล้ว
โว้ใช้คำว่าผู้ทรงอิทธิพลอันดับหนึ่งเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งยอดนิยมธรรมดา เป็นการประกาศที่มั่นใจมาก
มั่นใจมากครับ เลยเป็นที่มาของการคุยกันวันนี้ เราจะมาแกะรอยกันว่าคำประกาศนี้มันมีรากฐานมาจากอะไร สถานการณ์จริง ๆ มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า และที่สำคัญคือปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีสร้างอิทธิพล ในวงการเพลงยุคดิจิทัลที่มันแบบซับซ้อนกว่าแค่การมีเพลงฮิตเยอะ
ประเด็นนี้น่าขยายความมากเลยค่ะ เพราะมันคือภาพสะท้อนของอุตสาหกรรมดนตรียุคใหม่จริง ๆ ที่พลังของแฟนคลับ หรือที่เราเรียกกันว่า Fandom Power
ๆ ครับ Fandom Power
มันถูกแปลงจากพลังใจให้กลายเป็นหน่วยวัดมูลค่าและความสำเร็จที่จับต้องได้
เป็นตัวเลข เป็นข้อมูลดิบ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อจะเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ถึงแก่น เราจะลองไล่เรียงการเดินทางของเธอไปทีละ step นะครับ เริ่มจากดูพลังในฐานที่มั่นของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆ ขยับไปดูว่าพลังนั้นมันทะลักออกไปสู่กระแสหลักได้ยังไง จากนั้นเราจะมองไปข้างหน้าถึงสมรภูมิรางวัลใหญ่ที่เธอกำลังจะเจอ และปิดท้ายด้วยเรื่องที่อาจจะสำคัญที่สุด คือการไปดูเบื้องหลังว่าพลังมหาศาลขนาดนี้ มันก่อร่างสร้างตัวมาจากไหนกันแน่ โอเค มาเริ่มกันที่หมัดฮุกแรกที่แหล่งข้อมูลใช้เปิดประเด็นเลยดีกว่า
ค่ะ
นั่นคือผลสำรวจของเพจจ้อดีไซน์ที่จัดโหวตในหัวข้อ ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดประจำปี 2025 ผลลัพธ์ที่ออกมานี่ ผมว่ามันน่าตกใจนิดหน่อยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ต้นข้าวสุปรียาชนะไปด้วยคะแนนสูงถึง
เท่าไหร่คะ
86.5%ครับ
โห 86.5 นี่ไม่ใช่แค่ชนะแล้วค่ะ เขาเรียกว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งเลย
ใช่ ในคลิปต้นทางถึงกับใช้คำว่า นี่คือฉันทามติของมหาชนเลยทีเดียว
อือหือ เป็นคำที่ทรงพลังมาก
แต่ถ้ามองอีกมุมตัวเลข 86.5%จากโพลของเพจที่ก็ต้องยอมรับว่าสนับสนุนศิลปินคนนี้เป็นหลัก มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันคือเสียงของมหาชนจริง ๆ หรือเป็นภาพสะท้อนความแข็งแกร่งสุดขั้วของ community แฟนคลับกันแน่
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะมันอาจจะกำลังนิยามคำว่าอิทธิพลในยุคนี้ใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้
นิยามใหม่ยังไงครับ
คืออิทธิพลอาจจะไม่ใช่การเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศอีกต่อไป แต่คือการมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง ที่รักและพร้อมจะลงมือทำเพื่อศิลปินอย่างสุดตัว
อ๋อ
ซึ่งมันคือความสามารถในการ activate หรือปลุกพลังแฟนคลับให้ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวได้ทันทีที่ต้องการต่างหาก
เหมือนมีกองทัพที่พร้อมรบตลอดเวลาใช่นะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งถ้ามองแบบนี้ อิทธิพลของต้นข้าวก็อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ใน community ของตัวเองแล้ว เพราะในคลิปก็ชี้ให้เห็นข้อมูลอีกชิ้นที่บอกว่าพลังนี้มันเริ่มล้นออกไปสู่โลกภายนอกแล้ว
หมายถึงการยอมรับในเวทีกระแสหลัก
ใช่เลยครับ เขาอ้างอิงถึงชาร์ต Thailand Top 20 25 ของ MCOT
อ๋อ ชาร์ตใหญ่เลย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นชาร์ตที่คนในวงกว้างให้การยอมรับ ข้อมูลล่าสุดในสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ชื่อของต้นข้าวสุปรียาขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งแซงหน้าศิลปินเบอร์ใหญ่คนอื่นๆ หมดแล้ว
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าโพลของเพจเปรียบเหมือนการพิสูจน์ความแข็งแกร่งในบ้าน
ครับ
การขึ้นอันดับหนึ่งของ MCOT ก็เหมือนการได้รับการยอมรับนอกบ้านอย่างเป็นทางการ
เพราะมันกว้างกว่า
ใช่ค่ะ เพราะชาร์ตแบบนี้ปัจจัยมันซับซ้อนกว่าการโหวตของแฟนคลับกลุ่มเดียว มันมีเรื่องยอดฟัง ยอดขอเพลง การมีส่วนร่วมในวงกว้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แปลว่านี่คือหลักฐานที่ชี้ว่าความนิยมของเธอกำลังก้าวข้ามกำแพงของกลุ่มแฟนคลับไปสู่มหาชนจริงๆ
ถูกต้อง
แต่มันก็เหมือนดาบสองคมเลยเปล่าครับ พอขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชาร์ตกระแสหลักแล้ว จากนี้ไปก็ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งขวัญใจแฟนคลับอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่ทุกคนพยายามจะโค่นลงจากบัลลังก์
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากดาวรุ่งที่น่าจับตาไปสู่ศิลปินแถวหน้าของวงการอย่างเต็มตัว ซึ่งมาพร้อมกับความคาดหวังและแรงกดดันที่สูงขึ้นมหาศาลเลยทีเดียว
พอมีทั้งพลังในบ้านที่แข็งแกร่งและได้รับการยอมรับนอกบ้านแบบนี้ เป้าหมายต่อไปก็หนีไม่พ้นเวทีรางวัลใหญ่ ๆ แล้วล่ะครับ ซึ่งในคลิปก็ชี้เป้าไปที่คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ที่กำลังจะเปิดให้เสนอชื่อกันในวันที่
ครับ
15 ธันวาคมนี้ แล้วมันมีข้อมูลเด็ดหลุดออกมาด้วย
ข้อมูลอะไรคะ
ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาครั้งสำคัญมาก คือเขาแยกสาขาลูกทุ่งกับหมอลำออกจากกันอย่างเป็นทางการแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ การแยกสาขานี้เรื่องใหญ่มากนะ
ใหญ่ละครับ
นี่ไม่ใช่แค่การปรับกติกาเล็กน้อย แต่นี่คือตัวเปลี่ยนเกมหรือ game changer ของจริงเลยนะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเพลงแนวหมอลำอินดี้มีฐานแฟนคลับออนไลน์ที่แข็งแกร่งและมีพลังในการโหวตสูงมาก
ครับครับนึกภาพออก
พอต้องมาแข่งรวมกันในสาขาเดียว ศิลปินลูกทุ่งแท้ๆหลายครั้งก็อาจจะเสียเปรียบในสมรภูมินี้
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนอยู่คนละรุ่นน้ำหนัก แต่ต้องมาชกกันบนเวทีเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ การแยกสาขาครั้งนี้มันเลยเหมือนการเคลียร์สนามให้ชัดเจนขึ้น ทำให้ศิลปินลูกทุ่งได้แข่งกับลูกทุ่งจริง ๆ ซึ่งมันเปิดโอกาสให้ศิลปินอย่างต้นข้าวที่มีทั้งกระแส และพลังแฟนคลับที่กำลังมาแรงสุดๆ ได้เฉิดฉายแบบเต็มที่เลย
ในคลิปถึงกับใช้คำว่านี่คือสถานการณ์ perfect storm
พายุที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ คือทุกอย่างมันประจวบเหมาะไปหมด ทั้งผลงานที่กำลังพีค พลังแฟนคลับที่พร้อมหนุนสุดตัว แถมกติกาของเวทีใหญ่ยังมาเอื้ออำนวยอีก
ใช่ค่ะ มันทำให้จากที่เป็นแค่ม้ามืด กลายเป็นเต็งจ๋าที่จะคว้ารางวัลนี้ไปครองแบบนอนมาเลย
แต่ฟังดูดีไปหมดเลยนะ
ก็นั่นแหละค่ะ ชัยชนะที่ดูเหมือนจะถูกปูทางมาอย่างดีแบบนี้ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันนะ ว่ามันจะส่งผลต่อมรดกทางศิลปะในระยะยาวหรือเปล่า
หมายความว่ายังไงครับ
คือการชนะรางวัลเพราะจังหวะและกติกาเอื้ออำนวย มันอาจจะเป็นภาพสะท้อนความสำเร็จณโมเมนต์นี้ แต่จะการันตีได้ไหมว่าเพลงของเธอจะกลายเป็นเพลงที่คนจดจำไปอีก 10-20 ปีข้างหน้า มันเป็นคนละเรื่องกันเลย
เรากลับมาสู่ความจริงในสนามรบอีกแห่งหนึ่งที่ยังไม่จบสิ้น
อืม
ที่ซึ่งดุเดือดและน่าหวาดเสียวที่สุด นั่นคือเวทีไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025
เวทีนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดของการโหวตอยู่แล้ว สถานการณ์เป็นยังไงคะ
โอเค ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันบ้าคลั่งมาก ผมขอไล่ตัวเลขคะแนนล่าสุดณวันที่ 11 ธันวาคม ตามที่ระบุในคลิปเลยนะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งคือฝ้ายพีรยา คะแนนอยู่ที่ 1,172,097 โหวต
1,100,000 โอ้โห
ยังครับ อันดับ 2 คือต้นข้าวสุปรียา ตามมาที่ 92,026 โหวต และอันดับ 3 ที่ตามมาติดๆคือฟรีนกับเบกกี้ 863,783 โหวต
โอ้โห ตัวเลขชุดนี้มันฉายภาพการต่อสู้ของฐานแฟนคลับ 3 รูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
ครับ
อันดับหนึ่งคุณฝ้ายพีรยาที่คะแนนนำโด่งไปไกลขนาดนั้น แสดงถึงฐานแฟนคลับที่ใหญ่และมั่นคง มีพลังมหาศาลอย่างต่อเนื่อง
นำเยอะมาก
ส่วนอันดับ 3 อย่างฟรีนกับเบกกี้ ในคลิปให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า พลังโหวตส่วนใหญ่มาจากแฟนคลับอินเตอร์ ซึ่งพลวัตมันต่างออกไปเลย พวกเขาอาจจะระดมทุนข้ามทวีปเพื่อมาทุ่มโหวตในช่วงท้ายก็ได้
ใช่ครับ ซึ่งนั่นทำให้สถานะของต้นข้าวที่อยู่อันดับ 2 ตอนเนี้ยน่าเป็นห่วงมาก เพราะภาพที่เห็นมันกดดันสุดๆ คือตามหลังที่ 1 อยู่เกือบ 300,000 คะแนน
อือหือ
แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือนำอันดับ 3 อยู่แค่ประมาณ 38,000 คะแนนเท่านั้นเอง
แค่นั้นเองเหรอคะ
ในคลิปถึงกับบอกว่าคะแนนหลักหมื่นสำหรับด้อมอินเตอร์เนี่ยแค่พริบตาเดียวก็ปั่นทันแล้ว
จริงค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การแข่งความนิยมแล้ว แต่มันคือสงครามการมีส่วนร่วมหรือ War of Engagement ของจริง
War of Engagement
เป็นสงครามที่ต้องใช้ทรัพยากรทุกอย่าง ทั้งเวลาของแฟนคลับที่มาช่วยกันกดโหวตฟรี และที่สำคัญที่สุดคือ เงินสำหรับการส่ง SMS ที่โหวตได้แบบไม่จำกัด ทุกคะแนนโหวตมันถูกตีเป็นมูลค่าหมดแล้ว
แฟนคลับ ตัวเลขพวกนี้มันน่าทึ่งและบางทีก็ดูน่ากลัวนะครับ มันดูเป็นเรื่องสเกลใหญ่จนเกือบจะไร้ตัวตน แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังทุกๆ คะแนนโหวตที่เราเห็น มันคือคนจริง ๆ ที่มีความรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง
อืม
ซึ่งแหล่งข้อมูลอีกชิ้นพาเราไปรู้จักคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนตัวแทนของพลังเหล่านี้ เขามีชื่อว่าพ่อนุชบังบ่อ เป็นหัวหน้าทีม FC จิตอาสาที่ดูแลความปลอดภัยน้องต้นข้าว
จากตัวเลขล้านโหวตมาสู่เรื่องราวของคนคนเดียว น่าสนใจมากค่ะ อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งทุ่มเทได้ขนาดนั้น
เรื่องราวของพ่อนุชเริ่มต้นง่ายมากครับ เขาเป็นแค่แฟนรายการดวลเพลงชิงทุนคนหนึ่งที่เปิดทีวีดู
ค่ะ
แล้วก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนมาประกวด ดูเป็นเด็กต่างจังหวัดซื่อๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดฟังคือเสียงที่โดดเด่นมาก เขาเล่าว่าบางทีขับรถอยู่ พอใกล้ถึงเวลาน้องประกวด เขาจะจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเพื่อรอดูให้จบเลย
โห แค่เสียงผ่านหน้าจอทีวี ก็สร้างความผูกพันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันคือการเชื่อมต่อทางอารมณ์ล้วนๆเลยนะ
ใช่ครับ และมันไม่ได้หยุดแค่นั้น พอเขาตัดสินใจว่าจะติดตามศิลปินคนนี้จริงจัง เขาก็พยายามหาช่องทางจนไปเจอเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ แล้วก็ได้คุยกับคุณครูของน้องที่ชื่อครูนิว
อ๋อ
และมีเรื่องที่น่าประทับใจมากคือ ในวันเกิดของตัวเอง เขาเลือกที่จะไม่ฉลอง แต่กลับโอนเงิน 5,000 บาท ไปเป็นทุนการศึกษาให้น้องแทน
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะ จากการเป็นผู้ชื่นชม กลายมาเป็นผู้สนับสนุนอย่างเต็มตัว
ครับ
มันคือการเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นการลงมือทำซึ่งเป็นจุดกำเนิดของพลังแฟนคลับที่แข็งแกร่งที่สุดเลย มันไม่ได้เริ่มจากอีเวนต์ใหญ่โต แต่เริ่มจากความผูกพันส่วนตัวที่ลึกซึ้งแบบนี้
แล้วมันก็พัฒนาไปอีกขั้นครับ เมื่อเขาได้มีโอกาสไปดูการแสดงสดครั้งแรกที่พนมทวน เขาบอกว่าทึ่งมาก เพราะเสียงจริงเพราะกว่าในทีวีหลายเท่า จนต้องตามไปดูอีกงานในคืนเดียวกันเลย
ค่ะ รักษาความปลอดภัย นี่เป็นการก้าวกระโดดทางบทบาทที่น่าทึ่งมาก แล้วการทำงานของทีมจิตอาสาลักษณะนี้เขามีหลักการกันยังไงคะ
มีหลักการที่ชัดเจนและน่าสนใจมากครับ ข้อแรกคือต้องมาด้วยใจบริสุทธิ์ เป็นจิตอาสาจริง ๆ ไม่แสวงหาผลประโยชน์
อืม
และข้อที่สำคัญที่สุดที่พ่อนุชย้ำตลอดคือ อย่าไปรบกวนหรือสร้างภาระให้ FC คนอื่น ๆ หรือทีมงานหลักเด็ดขาด
หลักการข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากเลย มันแสดงถึงความเข้าใจในระบบนิเวศของแฟนคลับอย่างแท้จริง คือเข้ามาเพื่อเสริม ไม่ใช่เพื่อแทรกแซง
ถูกต้องครับ แล้วหน้าที่ก็ไม่ได้มีแค่การคนเมานะ แต่ยังรวมถึงการดูแลน้องจากแฟนคลับที่รักมากเกินไปด้วย
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
มีครับ เช่น การคอยกันไม่ให้คนมาหยิกแก้ม หยิกแขน หรือกอดน้องแน่นเกินไปตอนถ่ายรูป ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงถึงความใส่ใจมาก
เป็นการปกป้องศิลปินในอีกมิติหนึ่งเลยนะ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ พวกเขามีการวางระบบการทำงานกันเองด้วย อย่างเช่น การจัดโซนให้ช่อง YouTube ต่างๆ เวลาจะเข้าไปถ่ายรูป
โห
เพื่อให้มันเป็นระเบียบไม่วุ่นวาย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำโดยการประสานงานกับทีมงานหลัก ไม่ได้ทำโดยพลการ
เป็นระบบมาก
ใช่ครับ ซึ่งพ่อนุชเองก็บอกว่าไม่เคยดูแลศิลปินคนไหนมาก่อนในชีวิต ต้นข้าวเป็นคนแรกที่ทำให้เขายอมทิ้งงานที่บ้าน เพื่อตามไปดูแลทุกงาน จนความสัมพันธ์มันพัฒนาไปไกลกว่าแฟนคลับกับศิลปินแล้ว แต่เหมือนเป็นญาติกันไปเลย
อืม
เรื่องราวของพ่อนุชมันทำให้ตัวเลขเกือบล้านโหวตที่เราคุยกันตอนแรก มีความหมายขึ้นมาทันทีเลยนะ
แน่นอนค่ะ มันทำให้เราเห็นว่า เบื้องหลังสงครามการมีส่วนร่วมที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเลข มันคือความผูกพันส่วนบุคคลที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจ เรื่องนี้เป็นเหมือนแกนกลางทางอารมณ์ที่คอยเติมเชื้อเพลิงให้กับพลังของแฟนดอมทั้งหมดเลย
มูลทั้งหมดมาตั้งแต่ต้นจนจบ มันก็ได้เห็นภาพการเดินทางของต้นข้าวสุปรียาในปี 2025 ที่น่าทึ่งมากนะครับ จากการเป็นที่รักในบ้านของตัวเอง จนชนะโพลแบบถล่มทลาย แล้วค่อยๆ ขยายอิทธิพลออกไปสู่ชาร์ตเพลงกระแสหลัก
ค่ะ
จนกลายเป็นตัวเต็งบนเวทีรางวัลใหญ่ และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับการต่อสู้อย่างดุเดือด ในสนามโหวตระดับประเทศที่ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ
ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดนตรียุคใหม่
ครับ
ที่ fandom power ไม่ใช่แค่พลังใจที่มองไม่เห็นอีกต่อไป แต่มันถูกแปลงให้เป็นหน่วยวัดที่ชัดเจน เป็นตัวเลขเป็น KPI
เป็น KPI เลย
ใช่ค่ะ ที่สามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ทันที การแข่งขันโหวตนี้จึงไม่ใช่แค่กิจกรรมสนุกๆของแฟนคลับแล้ว แต่มันได้กลายเป็นสมรภูมิที่ชี้วัดมูลค่าและอิทธิพลของศิลปินอย่างเป็นรูปธรรม
ซึ่งผลลัพธ์จากสมรภูมิดิจิตอลนี้ มันส่งผลกระทบกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
โดยตรงและรุนแรงมากค่ะ ชัยชนะในสนามโหวตอาจจะหมายถึงการได้พื้นที่สื่อเพิ่มขึ้น การถูกเชิญไปออกรายการใหญ่หรือแม้กระทั่ง
สปอนเซอร์
ใช่ค่ะ การที่สปอนเซอร์จะเลือกใครเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไป อย่างที่เราเห็นในวงการ K-POP ที่พลังโหวตของแฟนคลับสามารถส่งศิลปินไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดขนาดยักษ์ ใจกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กได้เลย
โอ้โห
มันคือยุคที่ความรักของแฟนคลับถูกแปลงให้เป็นข้อมูลที่มีมูลค่ามหาศาลและมันก็สร้างทั้งโอกาสและแรงกดดัน มหาศาลกับทุกฝ่ายไปพร้อม ๆ กัน
เป็นภาพที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่าครุ่นคิดในเวลาเดียวกันนะครับ และเพื่อเป็นการปิดท้ายการสนทนาของเราวันนี้ ผมอยากจะกลับไปที่คำถามที่เราคุยค้างกันไว้
อืม
ซึ่งเป็นประเด็นที่แหล่งข้อมูลก็ทิ้งท้ายเอาไว้เหมือนกัน คือในยุคที่ความสำเร็จของศิลปินถูกวัดผลกันอย่างเข้มข้นด้วยคะแนนโหวตและอันดับบนชาร์ตแบบนี้
ชัยชนะในสนามแข่งขันแห่งอิทธิพลที่เราเห็นกันอยู่ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับการสร้างมรดกทางศิลปะหรือ Artistic Legacy ในระยะยาวได้แค่ไหน
การชนะในสนามโหวตวันนี้ จะนำไปสู่การสร้างผลงานเพลงที่ผู้คนจะยังจดจำและพูดถึงในอีก 20 ปีข้างหน้าได้เสมอไปหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงภาพสะท้อนความสำเร็จแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น คงต้องฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ